ขอบคุณเป็นอย่างมากที่ได้เข้ามาแวะเวียนชมคลิปที่ Channel ของผมแห่งนี้นะครับ วันนี้เราอยู่กันที่อุโมงค์ปลากันอีกครั้ง แต่จะเป็นสถานที่ไหน จังหวัดอะไร อดใจกันหน่อย ดูไตเติ้ลก่อนสักนิดนึงนะ อากาศดีๆ ลมพัดร้อนๆ ธงสะบัดกลางแดดจ้า ผมคงไม่อยู่กลางแจ้งนี้อีกนานหรอกครับ เข้าไปข้างในกันดีกว่า เรามากันที่สถานแสดงพันธุ์สัตว์น้ำเฉลิมพระเกียรติ อ่าวคุ้งกระเบนของชาว Chanthaburi เป็นพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำขนาดเล็กครับ จะเล็กแค่ไหนนั้น เรามาเดินวนโถงแรกกันก่อนเลย ครบหนึ่งรอบของโถงแรกแล้วครับ เรามาดูปลาในแต่ละตู้ของโถงแรกกัน เต้าเหาฉลามติดตู้ตัวนี้ โดดเด่นมากๆครับ จะบอกว่าหลายตู้จริงๆก็คือตู้เดียวกันนี่เองครับ แต่จะมีหลายหน้าต่างให้ได้ส่องดูปลาด้านใน แต่ใช่ว่าตู้เดี่ยวๆเล็กๆจะไม่มีนะครับ ตู้ฉลามนี่รู้สึกว่าจะเล็กไปนิดนึง ผมดูน้องฉลามตัวนี้ว่ายวนหลายรอบเลย มึนหัวแย่แน่ๆ ปลาที่อยู่แต่ละตู้จะเป็นพวกปลาท้องถิ่น ปลาหายาก แล้วก็สัตว์น้ำที่มีทั้งหมด สามสิบหก ตู้ด้วยกัน และแผ่นป้ายให้ความรู้ เปิดให้ชมกันอย่างฟรีๆ โดยไม่เสียค่าเข้าชมด้วย วัตถุประสงค์เพื่อเป็นแหล่งความรู้ และสถานที่พักผ่อนหย่อนใจของคนในพื้นที่ แล้วก็นักท่องเที่ยว จุดตรงนี้ก็เป็นจุดถ่ายรูปสวยงามครับ แบ็กกราวด์สีฟ้าสวยคล้ายน้ำทะเล ตรงนี้ก็เป็นโถงที่สอง พื้นที่ไม่ใหญ่มาก แต่ก็มีตู้ปลาหลายตู้อยู่เหมือนกัน และโถงนี้ก็เป็นจุดเชื่อมโยงไปยังไฮไลท์ของสถานแสดงพันธุ์สัตว์น้ำ อุโมงค์ปลานั่นเอง ตู้ปลาใหญ่ใช้แผ่นอะคริลิกทำตู้ปลาหนาถึงหกเซนติเมตร ภายในมีปลาขนาดใหญ่อยู่ เช่น ปลาฉลามเสือดาว ปลากระเบน ปลาหมอทะเล ปลาเก๋า แต่ก็เป็นอุโมงค์ที่ไม่ได้ยาวมากครับ อีกฟากก็มีตู้ปลาวางต้อนรับไว้อีกตู้หนึ่ง มีกุ้งตัวนี้วิ่งมาราธอนวนอยู่ในตู้ให้ได้ถ่ายรูปกัน นี่ครับด้านข้างมีหน้าต่างให้เราได้มองทะลุไปเห็นอุโมงค์ปลาอีกด้าน ใกล้ชิดกับปลาตัวโต ใหญ่ใหญ่ หลังจากดูตู้ปลาเสร็จก็มีตู้สัตว์สตาฟครับ และเปลือกหอยต่างๆให้ชมกัน ก็เป็นจุดสุดท้ายแล้ว วนออกมาที่ประตูเดิม เดินชมเพลินๆ ประมาณ ยี่สิบ นาทีก็ครบแล้วครับ พื้นที่ไม่ใหญ่มาก ถือว่าเป็นสถานที่ที่ไม่ควรพลาดเมื่อมาเที่ยวอ่าวคุ้งกระเบน จังหวัด Chanthaburi มาชมด้วยตาตัวเองกันเถอะครับ สำหรับผมแล้ว เอาไปเลย เจ็ด คะแนน อย่าลืมกด subscribe กดถูกใจ กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ คอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างด้วยก็ดี เป็นกำลังใจให้ผมนิดนึง